โอเคนะก็ถ่ายละโอเค อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็ จะเป็นกล่องกระสุนนะครับนะก็เดี๋ยวจะเช็คให้นะครับอันนี้เราจะไปส่งกองถ่ายช่อง 7นะครับนะวันนี้ก็ เป็นเกียรติที่ช่อง 7สั่งกระสุนเราอีกหนึ่งลังแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะครับนะอันนี้เราจะเช็คกระสุนหนึ่งลังก่อนนะครับที่ส่งมอบให้กองถ่ายช่อง 7นั่นเองนะอันนี้เป็นกระสุน โอคุซานปอกทองนะกล่องดำ ทั้งหมด1ลัง1ลังเนี่ยจะมี40กล่องนะครับนะก็แถวละ10 2 4 6 8 10นะ ก็ทั้งหมดจะมี4แถวนะครับก็จะมี2ชั้นนะครับนะเห็นไหมแถวละ10 2ชั้นเห็นไหม นะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คกระสุนก่อนนะครับนะว่า เป็นกระสุนโอคุซาน ปอกทองตามนี้นะ เป็นกระสุนถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ก็ขอบพระคุณช่อง 7 มากนะครับก็คือพี่รันเมืองลบนะก็ทักเข้ามาโทรเข้ามานะเมื่อวาน2สายต้องขออภัยด้วยไม่ได้รับนะก็โทรติดต่อแอดมินมินมาอ่ะ เดี๋ยวดู แกนัดไว้ประมาณ 10 โมง ขอปิดเบอร์ก่อนนะ นี่นะฮะเดี๋ยวต้องให้ดูก่อนนะ โอเคนี่ ป๋ารันผู้กำกับนะครับโอเคพรุ่งนี้มาส่งตอนเช้านะประมาณ 10 โมงนะเห็นไหมก็โอเคนะก็ไปที่JW Tower นะครับเนาะแกส่งโลมานี่เป็นตัวนี้ นัดไว้ 10 โมงนะครับเราจะต้องเดินทางไปนี่นะตอนนี้เป็นกระสุนโอคุซานนะครับรอบวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะแต่ว่าก็เป็นกระสุนนี่แหละที่เราจะต้องไปส่งกองถ่ายช่อง 7 นั่นเองนะก็อุดหนุนเราทุกปีเลยเนาะปีละกลังลังนะปีละลังนะก็ขอบคุณพี่รันมากรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปส่งให้พี่รันที่ นี่เลยนะครับ JW Tower นะฮะ น่าจะไปถ่ายทำหนังนะรอบที่แล้วไปส่งที่ธนาคารไปปล้น <laughs> รอบนี้ไม่รู้ว่าจะไปปล้น โรงแรมหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราเดินทางไปยังไงโอเคครับนี่เห็นไหมเยอะมาก โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป ตาม GPS ที่พี่รันเขาให้ไว้นะครับเรานัดไว้ 10 โมงนะเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับนะก็ ใช้ระยะเวลาประมาณ 44 นาทีนะวันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับมี 3 เส้นทางก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มันจะได้ โอเคเชื่อมต่อ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว5ยังไม่เชื่อมนะครับ ทราบนะครับ VS โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับเป็น Reno 2 แล้ว นะจะมี2เครื่องนะครับก็จะมี Reno 5 Reno 2 นะเพื่อที่จะฟัง GPS ง่ายๆหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาพี่รันนะครับ 10 โมงนะครับเดี๋ยวเดินออกเดินทางกันเลยนะครับนะ ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเลยนะฮะ โอเคอ๋อเสียงเบาไปนะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวขวา
โอเค ปิดเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวก็ เดินทางได้นะโอเคนะครับ โอเค จุดศูนย์กลางให้เรียบร้อยนะฮะก่อนเดินทาง ไปเลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนนะคะ อีกประมาณ 10-20 นาทีนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ
อันนี้ก็เรากำลังออกไหนนะศรีนครินทร์เหรอศรีนครินทร์นะครับก็เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นวงเวียนเนาะ
ใช่ครับ
วงเวียนแล้วก็โค้งซ้ายไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะถึงแล้วมันจะเป็นโรงแรมใช่ไหม
ใช่
วิลเลจนะโอเคครับโอเคเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ก็ใกล้แล้วล่ะเนาะอีกกี่นาทีอ่ะ
อีก9 นาทีครับ
อีก9 นาทีนะครับก็น่าจะถึงแล้วล่ะก็ตรงอยู่วันนี้มัน 9:30 อะนะ
ใช่
ก็นัดไว้ 10 โมงนะครับน่าจะตรงแต่รถเยอะนะวันนี้ รถเยอะมากเลย
นะครับ
ก็ระวังด้วยนะครับขับรถนะ
ซ้ายครับซ้าย
นี่ ต้องชิดซ้ายนะโอเคโอเคครับ
ลงรถนะครับ หลังมีรถ
โอเคนะฮะก็ใกล้ถึงแล้วนะครับตึก JW นะฮะก็ตอนนี้
เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ
อยู่ถนนศรีนครินทร์นะครับก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเราเดี๋ยวถึงพี่รันแล้วเดี๋ยวก็อาจจะขอถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็ถ่ายคลิปตอนส่งมอบเนาะ ก็นิดหน่อยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ถึงแล้ว อันนี้ตอนนี้เราลองหาตึก JW อยู่นะใกล้แล้วล่ะอยู่ข้างหน้าแล้วนี่แหละ นะครับก็ สถานที่
อืม
ซ้าย
นี่
นี่
ครับซ้าย
นี่นี่นี่โอ้เลยแล้วสักครู่นะคะ
เอาเลยแล้ว เลยแล้วทำไมเดี๋ยวเราเข้าทางนู้นได้
JW
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
อยู่
เนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ครับซ้ายไปอีก
ซ้าย เลี้ยวซ้าย
นี่
นี่ถนน
แล้วเลี้ยวซ้าย
เนี่ยได้
อันนี้น่าจะเข้าได้อยู่
เข้าทางนี้นะ โอเคเดี๋ยวเข้าทางนี้ก็ได้
ค่ะ
โอเคเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ต้องหารปภก่อน
ตอนนี้น่าจะเป็นกองถ่ายหรือเปล่าคะ น่าจะเตรียมการถ่ายทำอยู่นะคะ
อ๋อใช่เนี่ยนี่แหละน่าจะเป็นกองถ่ายนี่แหละ ก็นี่แหละครับกองถ่าย แต่ตอนนี้ยังหาพี่รันไม่เจอนะเราก็ไปหาที่จอดรถก่อนหรือเปล่านะ
โอเคค่ะ
นี่เนี่ยรถกองถ่ายนะครับเจอแล้ว ไหนเห็นไหม ลักร้ายอะไรอย่างนะครับก็โอเคถึงแล้วล่ะนี่แหละที่จอดรถ อ่ะโอเค ก็ได้ที่จอดรถละเดี๋ยวรอพี่รันมา โอเค ก็ทำอยู่นะครับตอนนี้
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงกองถ่ายแล้วครับเขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับนี่
โอเคครับก็ถึงกองถ่ายแล้วนะครับตอนนี้นะเราก็เนี่ยดูกำลังดูแอบดูกองถ่ายเขาอยู่
พอนิดเดียวพอนิดเดียวพอเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ปล้นเหนือเมฆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ลองรอพี่รันนะครับเดี๋ยวพี่รันมาก็ส่งมอบพี่รันให้
ใช่ครับ
ดูแอบดูกองถ่ายก่อนนะ
วานน้ำท่วมเลยตก
โอ้น้ำท่วม
นั่งไปเฉยๆ ไม่เยอะ สบายดีไหมนะ
สบายดีครับพี่
เดี๋ยวกล่องร่วง
โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับนี่พี่รันมารับแล้วนะครับนะก็ส่งมอบเรียบร้อยนะครับกับหนังเรื่องปล้นเหนือเมฆนะครับกองถ่ายวันนี้ นะ
แล้วมันยังไม่ได้กินกันใช่ไหมเช้าอ่ะ
พี่รันนะครับ
ทำเกี่ยวกับเรื่องสายมู
อ๋อสาย
ลึกลับ
ลึกลับ
มหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยเข้าทางพอดีแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำให้เขาหรอก
ความ ลึกลับ พวกลึกลับพวก
สายมูสายมู
สายมูเตลูนี่นะครับนี่ก็
ไม่ต้อง
อีกเรื่องหนึ่งรักร้ายสายลับนะครับนะก็อันนี้พี่รันบอก
นี่ก็ใช้บริการ
นะครับ
ทั้งปืนทั้งลูกปืนที่นี่หมดเลยครับ
นี่เลย
ยอดมากสุดยอด
<laughs> พี่รันนะครับผู้โปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะครับจากช่อง 7ขอบคุณมากนะครับนะอย่าลืมนะครับรักร้ายสายลับ
ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคมอีกเรื่องละคนกล้าท้าชน
อีกเรื่องหนึ่ง คนโอ้ยฝากด้วยอีกเรื่องนะครับคน
ชื่อลูกปืนทั้งนั้นเลยอ่ะ
<laughs> กล้าท้าชน
คนกล้าท้าชน
นะฮะโอเคครับ
ได้เลยได้เลย
โอเคนะฝากให้พี่รันด้วยแล้วก็ฝากทีมงานช่อง7ด้วยนะครับนะ โอเคครับสวัสดีครับก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็ทานข้าวกองถ่ายนี้มาดูวันนี้มีเมนูผัดเผ็ดหัวหมูนะฮะแล้วก็แกงจืดนะครับแล้วก็ไข่ต้มนะครับเป็นไข่มะตูมนะ
ใช่
ก็วันนี้จะมาชิมกับข้าวกองถ่ายนะครับนะก็รับรองว่า น่าจะอร่อยนะดูจากแค่นี้แล้ว เดี๋ยวชิมเลยแล้วกันนะเดี๋ยวชิมเลยเดี๋ยวมาดูกันกับข้าวกองถ่าย นะ อร่อยมากครับ
ฮัลโหลต่อ
สุดยอด
โอเคครับเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะครับอันนี้เป็นกับข้าวกองถ่ายจริงๆนะ
มาแล้วอยู่ที่ข้างล่างมานานแล้ว
ครับผม
ถ่ายกองถ่าย
พี่รัน
ไม่ก็เนี่ยนั่งอยู่กับน้องที่
โอเคครับโอเคครับไป
นะ
เอา
กินข้าวกินข้าว
ครับกินข้าวก่อน
หิวเลย โอเคนะครับ หลังจากที่ทานข้าวกองถ่ายก็ได้เช็คมาเรียบร้อยนะครับนะเช็คจากกองถ่ายเลยนะ เป็นชื่อผมนะครับ เห็นไหมชัดเจนนะคุณอากรพัสดา คนที่ยังไม่กล้าโอนดูนะนี่กองถ่ายเขาออกเช็คให้เลยนะครับ เป็นชื่อผมเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็อยู่เมืองไทยนี่อยากรู้บริษัทอะไรดูโคริเซียมเมลเทนนะครับผม นี่นะครับ ก็ลายเซ็นเรียบร้อยได้เช็คมาแล้ว ยอด 32,300 นะครับนี่ 32,300 บาทถ้วนนะครับ นะวันที่ 22 กรกฎาคม 66 ชัดเจนนะครับนะ เพราะฉะนั้นกองถ่าย สั่งซื้อกระสุนเราอย่าง แน่นอนนะ แล้วก็ทานข้าวจากกองถ่ายด้วยวันนี้พี่รันเลี้ยงข้าวอร่อยมากนะ
ใช่
ผัดเผ็ดหัวหมูอร่อยเนาะ
อืม
แล้วก็แกงจืดด้วยนะ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะรสชาติกองถ่ายช่อง
แบบ
7เนี่ย
อร่อย
ติดใจเลยนะ
ใช่
จะต้องมาทานอีกแน่นอน
เยี่ยม
<laughs> โอเคนะ วันนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับกับกระสุนหนึ่งรังเต็มๆนะ กับหนังเรื่องปล้นเหนือเมฆนั่นเองนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง 7นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามหนังช่อง 7ด้วยนะครับนะ แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับนะ สั่งสินค้า ID Line เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็วันนี้ขอกลับบ้านก่อน อิ่มแล้วไป อีกเรื่องหนึ่งรักร้ายสายลับนะครับนะ ก็อันนี้พี่รันบอก
นี่ก็ใช้บริการ
นะครับ
ทั้งปืนทั้งลูกปืนที่นี่หมดเลยครับ
นี่เลย
ยอดมากสุดยอดมาก
<laughs> พี่รันนะครับผู้โปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะครับจากช่อง 7ขอบคุณมากนะครับนะ
ใช่ ใช่ใช่
อย่าลืมนะครับรักร้ายสายลับ
เดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคมอีกเรื่องละคนกล้าท้าชน
อีกเรื่องหนึ่ง คนโอ้ยฝากด้วยอีกเรื่องนะครับคน
ชื่อลูกปืนทั้งนั้นเลยอ่ะ
<laughs> กล้าท้าชน
คนกล้าท้าชน
นะฮะโอเคครับ
ได้เลยได้เลย
โอเคนะฝากให้พี่รันด้วยแล้วก็ฝากทีมงานช่อง 7ด้วยนะครับนะโอเคครับ